สวัสดีครับ ก็มีรายงานการเกิดพายุทอร์นาโดครั้งใหญ่นะเรียกกันว่าฝูงทอร์นาโดเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมาก เพราะมาเกิดในเดือน ช่วงของเดือนธันวาคมนะซึ่งเป็นฤดูหนาวของช่วงขั้วโลกเหนือ เพราะโดยปกติแล้วพายุทอร์นาโดนั้นจะพบมากที่สุดในฤดูใบไม้ผลิ และพบน้อยที่สุดก็คือในฤดูหนาว แต่พายุทอร์นาโดนั้นก็สามารถเกิดขึ้นได้ทุกช่วงเวลาของปีฮะ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศที่เอื้ออำนวยในจุดสูงสุดฮะซึ่งก็คือนั่นก็คือปกติแล้วก็คือในฤดูใบไม้ผลิกับฤดูใบไม้ร่วง จากการที่ลมร้อนนั้นมาปะทะกับลมเย็นนะฮะ โดยช่วง เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมารัฐบาลสหรัฐเผยอาจมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 50 คนหลังพายุทอร์นาโด ร้ายแรงพัดถล่มรัฐเคนทักกี้นะฮะ ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศสหรัฐอเมริกายอดผู้เสียชีวิตอาจเพิ่มขึ้นเป็นถึง 70 รายถึงแตะหลักร้อยในอีก ไม่กี่เพลาหรือไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้เนื่องจากพายุทอร์นาโดนั้น เริ่มพัดถล่ม ในค่ำคืนตั้งแต่ค่ำคืนวันที่ 10 เป็นต้นมานะประชากร ประมาณ 50,000 คนตอนนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้ในเฉพาะส่วนของรัฐเคนตักกี้สหรัฐอเมริกาฮะ ในช่วงเวลาที่เกิดพายุทอร์นาโดที่เมืองเมฟิลด์รัฐเคนตักกี้โรงงานที่มีพนักงานกว่า100 คนขึ้นไปได้เกิดการทรุดตัวลง หอคอยเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่มีน้ำถึง 500,000 ลิตรนะถูกทอร์นาโด พัดถล่มทลายลงมานะรายงานข่าวต่างประเทศระบุว่า ผู้ว่าการรัฐเคนตักกี้นะคือนายแอนดี้บีเชียนะยอมรับว่าตอนนี้น่าจะมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 50 คนจากเหตุพายุทอร์นาโดพัดถล่มครั้งนี้โดยความเสียหายส่วนใหญ่เกิดขึ้นที่ ในเก็บเคาน์ตี้ฮะและเมืองเมลฟิลด์ ความรุนแรงของพายุถึงกับซัดหลังคาโรงงานขนาดใหญ่ปลิวทั้งหลังพายุทอร์นาโดที่ฆ่าชีวิตผู้คนมากมายฮะเป็นหนึ่งในพายุทอร์นาโดนั้นอย่างน้อย 24 ลูกที่เกิดช่วงกลางดึกของวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย ตามเวลาท้องถิ่นนะฮะในขณะที่พายุขนาดยักษ์พัดถล่มทางพื้นที่ตอนกลางของประเทศสหรัฐนะฮะ เบื้องต้นรัฐบาลได้ส่งความช่วยเหลือและสิ่งบรรเทาทุกข์เข้าไปในพื้นที่ประสบภัยเพื่อช่วยเหลือประชาชนแล้ว รายงานข่าวระบุว่าพายุทอร์นาโดนะอย่างน้อย 24 ลูกนี้ได้พัดถล่มไปถึงกินพื้นที่ถึง 5 รัฐในประเทศสหรัฐอเมริกานั่นก็คือรัฐอาร์คันซอย อิลลินอยส์ เคนตักกี้ มิสซูรี เทนเนสซีโดยที่รัฐอาร์คันซอยนั้น มีรายงานผู้เสียชีวิต 2 คน ส่วนรัฐอิลลินอยส์มีรายงานพนักงานมากถึง100 คนติดค้างอยู่โกดังสินค้าขนาดใหญ่ของบริษัทอเมซอนนะซึ่งเป็นบริษัทขายของทางออนไลน์รายใหญ่ของสหรัฐอเมริกาและส่วนอื่นๆของอาคารก็พลังทลายถล่มลงมาหลังพายุหลายลูกรวมถึงพายุทอร์นาโดพัดถล่มพื้นที่ รถพยาบาลฉุกเฉินหลายสิบคันและเจ้าหน้าที่กู้ภัยรุดมาที่จุดเกิดเหตุในเมืองเอ็ดเวิร์ดวิลล์ ทางตะวันตกตอนกลางของรัฐ ซึ่งยังคงเป็นพื้นที่ที่อยู่ภายใต้คำเตือนของพายุทอร์นาโดนะฮะ แม้ยังไม่มีรายงานจำนวนผู้บาดเจ็บที่ชัดเจนแต่ทางการระบุว่าเป็นเหตุการณ์ร้ายแรงเนื่องจากเชื่อว่ามีผู้ติดนะถูกอาคารถล่มทับอยู่ค้างอยู่ในโกดังที่เป็นหลังคาลงมามากกว่า100คนซึ่งคนงานเหล่านี้เป็นพนักงานที่ทำงานตอนกลางคืนในช่วงวันหยุด นอกจากนี้ยังมีรายงานว่า1 ใน 3ของอาคารนั้นพังถล่มลงมาและประเมินกันว่าที่สุดแล้ว ครึ่งหนึ่งของอาคารอาจพังทลายเป็นที่เรียบร้อย ก็นี่ก็เป็นพิษร้ายของธรรมชาตินะฮะซึ่งเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดฮะใครจะไปคิดว่าในช่วงก้าวเข้าสู่ฤดูหนาว หนาวแรงขนาดนี้ยังมีพายุทอร์นาโด มาพัดอยู่นะสวัสดีครับ